สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับพี่เกษตรนะคะ พี่เกษตรก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูป่าถั่วเขียวนะคะ กับบรรยากาศบ้านๆนะคะ ของพี่เกษตรค่ะ ตอนนี้ก็จะประมาณสองโมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะอากาศครึ้มๆ พี่เกษตรก็จะมาเก็บภาพ สวยๆนะคะ ของบรรยากาศบ้านนอกนะคะ ให้ น้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รับชมนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นป่าถั่วเขียวนะคะ ของพี่เกษตรค่ะ ก็จะอายุประมาณหนึ่งเดือนกว่านะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นพืชรุ่นสองนะคะ ต่อจากข้าวโพดที่พี่เกษตรได้เกี่ยวไปนะคะ ช่วงนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ แต่ก็ยังครึ้มๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ทางบ้านพี่เกษตรก็ตัดข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะลงถั่วเขียวนะคะ พืชรุ่นสองนะคะ พอเก็บเกี่ยว ถั่วเสร็จแล้วก็จะไถดินตากแดดนะคะ เดี๋ยวเขาก็กำลังจะติดดอกนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็น้ำหมักที่พี่เกษตรได้ทำไว้นะคะ มาฉีดพ่น ส่วนฆ่าแมลงนี่ก็จะเป็น น้ำส้มควันไม้นะคะ สลับกับ ยาฉุนนะคะ ที่พี่เกษตรได้หมักไว้กับเหล้าขาวนะคะเพื่อนๆ ก็จะถั่วถั่วเขียวนี่ก็จะเป็นเพี้ยอ่อนนะคะ เยอะ ซึ่งเพี้ยอ่อนนี่ก็กำจัดง่ายนะคะ พี่เกษตรก็ได้ใช้ น้ำหมักชีวภาพนะคะ ฉีดลด ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ลดโคนด้วยนะคะเพื่อนๆ ส่วนน้ำหมักไล่แมลงนี่ก็ฉีด ไปที่ดอกของถั่วนะคะ ซึ่งเพลี้ยอ่อนได้จับที่ดอกนะคะ ซึ่งก็เพลี้ยก็ได้ตายนะคะเพื่อนๆ อาจจะมีเสียงลมบ้างนะคะเพื่อนๆ พี่ก็ขอโทษนะคะ กับบรรยากาศครึ้มๆนะคะ อากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ สีเขียวๆของต้นถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวนี่ก็นำไปทำถั่วงอกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ วุ้นเส้นนะคะ พี่เกษตรก็พยายาม ถ่ายให้นิ่งๆนะคะ น้องๆจะได้ไม่เวียนไม่เวียนหัวนะคะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเราไป เก็บภาพบรรยากาศป่ามะเขือนะคะ ที่พี่เกษตรได้ลงไว้นะคะ มะเขือเปราะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่พี่ได้กลับมาที่ป่ามะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะคะ พันธุ์เจ้าพระยานะคะเพื่อนๆ ตอนแรกก็จะเป็นเพี้ยนะคะ เพี้ยไฟนะคะ ลงพี่เกษตรก็ได้นำ น้ำขี้เถ้านะคะ มาฉีดพ่นนะคะ ช่วงที่เขาเป็นนี่นะคะ เพื่อนๆเราก็จะฉีดพ่นเขาบ่อยนะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งก็จะประมาณสองครั้งนะคะเพื่อนๆ ฉีดติดต่อกันนะคะ เขาก็จะติดลูกเสมอเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ หนอนนะคะ ลงดอกมะเขือนะคะเพื่อนๆ พี่ก็จะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้นะคะ ฉีดพ่นใต้ใบของมะเขือนะคะเพื่อนๆ ทุกสามวันนะคะ จนกว่าดอกของเขาจะบานเป็นดอกสี สีม่วงนะคะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ส่วนปุ๋ย ทางดินนี่นะคะ พี่เกษตรก็จะใช้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บวกกับ ผงชูรสนะคะ แล้วก็ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆ น้ำยี่สิบลิตรนี่ก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ประมาณหนึ่งปากกระป๋องนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ประมาณสองช้อนโต๊ะ ผงชูรสนี่ก็หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆผสมแล้วก็มาราดตรงโคนเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็จะติดลูกติดดอกให้เสมอนะคะ ลูกของเขาก็จะดกนะคะลูกใหญ่หวานกรอบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะการติดลูกของเขาก็จะดีมากๆเลยค่ะ มะเขือช่วงนี้ก็จะมีราคานะคะ ถ้ายิ่งหน้าหนาวก็เออจะมีราคามาก ไปอีก เท่าตัวเลยนะคะเพื่อนๆ มะเขือนี่ถ้าออกใหม่ๆนะคะข้วนของเขาจะเหนียวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะดอกติดเสมอเลยนะคะตั้งแต่พี่เกษตรปลูกมานะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณสามเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ พี่เกษตรก็จะปลูกทุกอย่างนะคะที่เรากินนะคะเพื่อนๆเหลือเราก็จะขายนะคะ เพื่อสร้างรายได้ในครอบครัวนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ได้มีความสุขกับการทำ ผักด้วยนะคะ และแฟงเขาก็กำลังติดลูกนะคะ ฟักแฟงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็อายุประมาณสองเดือนนะคะมะเขือเนี่ยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วพูนะคะ พันเบาค่ะเพื่อนๆ ก็กำลังติดดอกนะ หญ้าก็งามมากๆเลย ค่ะเดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้กันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะหน่อไม้ค่ะเพื่อนๆ พี่เกษตรก็ได้เก็บไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะ ไปทำหน่อไม้ส้มนะคะเพื่อนๆ ยังหักไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ พี่เกษตรก็จะปลูกไว้ประมาณสิบกว่ากอนะคะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ลวก ซึ่งพี่ ใช้ไม้ลวกนะคะ ไว้ทำ ล้างผักอะค่ะ ถ้าว่าลมออกนะคะ ช่วงหน้าหนาวเขาก็จะหมดแล้วค่ะ ค่ะกับบรรยากาศบ้านพี่เกษตรนะคะเพื่อนๆ ที่มองเห็นไปนู่นก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ ก็ฟังเสียงนกนะคะเพื่อนๆ ค่ะมะเขือเปราะนี่พี่เกษตรก็จะปลูกอยู่ประมาณอ่า หนึ่งร้อยต้นนะคะเพื่อนๆ เนื้อที่เอ่อประมาณ หนึ่งงานนะคะ ก็จะใช้วิธีการตัดหญ้านะคะเพื่อนๆ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ พี่เกษตรก็ขอเอ่อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพี่เกษตรนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ